เป็นไรเดอร์ได้วันละหมื่นจริงไหม สวัสดีครับผม Mask Rider ผมเป็นไรเดอร์ที่อยู่ในจังหวัดยะลา ที่เขาบอกว่าได้วันละหมื่นวันละพันจริงไหมไปดู ผมออกประมาณ8:30นะครับ งานก็เด้งพอดีเลยสำหรับวันนี้ก็เป็นวันแรกของ challenge นี้นะครับ ออเดอร์ที่ 1 ออเดอร์ที่ 2 ออเดอร์ที่ 3 ที่ 4 KFC Big C 11:26 นาที กดปุ๊บออเดอร์ถัดไปเข้าทันที ออเดอร์ที่ 5 ก็จะต้องมีให้ดาวกันสักนิดสักหน่อยนะครับ ถ้าแอปส้มต้องมีถ่ายรูปหลังจากการส่งด้วยนะครับ ตามมาด้วยออเดอร์ 6 7 8 นะครับ และออเดอร์ที่ 9 ตามมาด้วยออเดอร์ที่ 10 และ 11 จะได้ 10,000 กี่โมงเนี่ย ออเดอร์ที่ 12 ฮันเน่พอดีหยุดกลางทางลูกค้าไม่เจอเลยเป็นห่วง
หาลูก แอป
และ 13 มะม่วงดองก็น่ากินนะเนี่ย ตามมาด้วยค่าน้ำมัน ออเดอร์ที่ 14 หลังจากนั้นก็เสวยอาหารเที่ยง ตามมาด้วยออเดอร์ที่ 15 และ 16 งาน 17 ได้เป็นงานวิน อัลฮัมดุลิลละห์ค่าส่ง 23 บาท แต่พี่เขาโอนมา 200 ขอบคุณพี่ชายมากๆที่เข้าใจไรเดอร์ พี่เขาเองก็บอกว่าเขาก็เป็นไรเดอร์แต่ขับอยู่ที่หาดใหญ่ หาดใหญ่น่าจะงานดีกว่ายะลา แต่เรามีความสุขที่อยู่บ้าน และโอเคกับงานนี้ ถึงจะได้ไม่เยอะเท่าคนอื่น ส่วนตัวเราพอใจแล้ว ถ้าอยากมีเงินสัก 10,000 ใช้เวลากี่วันวะ